หลังจากที่มีดราม่าเรื่องฉากเครื่องแบบพยาบาลที่ปรากฏอยู่ใน เอ็ม วี ล่าสุดของ Blackpink Love Sick Girls โดยเกิดจากสหภาพแรงงานด้านสุขภาพและทางการแพทย์ ได้ออกมาวิจารณ์ค่าย YG ถึงเรื่องชุดพยาบาลที่เจนนี่สวมใส่ใน เอ็ม วี โดยสหภาพแรงงานด้านสุขภาพและการแพทย์ของเกาหลีใต้ได้ระบุว่า หมวก กางเกงรัดรูป กระโปรงสั้น และรองเท้าส้นสูงสีแดง อยู่ไกลจากชุดพยาบาลจริง และเป็นไปตามรูปลักษณ์ทั่วไปที่ใช้เพื่อดึงดูดทางเพศเท่านั้น แม้ว่าพยาบาลจะเป็นแรงงานดูแลสุขภาพและผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ แต่ความจริงที่ว่ามีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายในอาชีพนี้ ทำให้เราถูกคัดค้านทางเพศ และบังคับให้เราจัดการกับการแสดงภาพดูแคลนที่ตั้งคำถามถึงความเชี่ยวชาญของเรา ใน เอ็ม วี Love Sick Girls สหภาพรู้สึกผิดหวังที่ค่าย YG Entertainment ทำเช่นเดียวกันใน เอ็ม วี ของ Blackpink เพื่อที่จะปฏิรูปปัญหานี้ เราพยายามอย่างเต็มที่ แต่ทางค่าย YG กลับทำแบบนั้น พยาบาลยังคงถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม และยิ่งเห็นภาพพยาบาลซ้ำซาก สถานการณ์ก็ยิ่งแย่ลง สหภาพอยากให้ค่ายให้ความสำคัญกับการใช้อิทธิพลของ Blackpink ในลักษณะที่รับผิดชอบ ขอให้ค่าย YG ใช้มาตรการที่เหมาะสมกับความนิยมและอิทธิพลของ Blackpink และในวันนี้ค่ะ หก ตุลาคม ทางค่าย YG Entertainment ก็ได้แถลงตอบกลับถึงประเด็นร้อนแรง Love Sick Girls ก่อนหน้านี้แฟนคลับบางคนก็รู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับฉากใน เอ็ม วี ที่เจนนี่ได้สวมชุดพยาบาล พวกเขากล่าวว่าชุดของเจนนี่เป็นการยั่วยวนด้วยชุดพยาบาลที่รัดรูป เดรสสั้นและรองเท้าส้นสูงสีแดง สหภาพแรงงานด้านสุขภาพและการแพทย์ของเกาหลีใต้ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องการใช้ชุดพยาบาลที่ทำให้ภาพลักษณ์เสื่อมลง ในแถลงการณ์ยังบอกอีกว่า ก่อนอื่นเราอยากจะแสดงความเคารพต่อชุดพยาบาลที่คอยต่อสู้อยู่แนวหน้าและดูแลคนไข้ เพลง Love Sick Girls เนื้อหาพยายามบอกว่าทำไมผู้คนถึงมองหาความรัก แม้จะต้องเจอกับความเจ็บปวดและทรมานจากมัน และได้ถ่ายทอดความหวังในความรักนี้ ฉากใน เอ็ม วี Love Sick Girls เป็นการบรรยายให้เห็นถึงภาพของพยาบาลและผู้ป่วยในเนื้อเพลงที่ว่าไม่มีหมอคนไหนช่วยได้ ถ้าฉันป่วยเป็นไข้ใจ ฉากนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์อื่นเลย และเรารู้สึกกังวลว่าฉากนี้อยู่ภายใต้การตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกินจริง เราขอให้ผู้ชมมองว่านี่เป็นอีกแนวหนึ่งของงานศิลปะ และขอขอบคุณผู้ชมที่เข้าใจว่าแต่ละฉากถ่ายทอดเนื้อเพลงออกมาได้อย่างชัดเจน โดยไม่มีความหมายอื่นๆอยู่เบื้องหลัง อย่างไรก็ตาม ทางทีมงานผลิต เอ็ม วี กำลังพิจารณาอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการตัดต่อฉากที่เป็นปัญหานี้ค่ะ